ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวการ์ดอีโวกอนกันนะครับ ก็ปิดไป หมื่นหนึ่งพัน เพชรนะครับ กับอีก สองร้อยเจ็ดสิบหก เพชรนะครับ ก็ถือว่าเจ็บไปนิดๆหน่อยๆครับ โอเคไม่เป็นไรครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคเราไปเริ่มกันรีวิวกันเลยนะครับ ก็ลืมอ่าน skill ให้ฟังนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ สำหรับ skill แรกเขานะครับ ก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวตำนานจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เอฟเฟกต์ tackle สุดแกร่งนะครับ และ ความกลัวนะครับ ก็น่าจะเป็นสามารถเลือกย้ายไปยังพื้นที่ภายใน สิบสอง ช่องหน้าหลังและหลังนะครับ เคลื่อนย้ายเรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะครับ ย้ายยังพื้นที่ที่เลือกนะครับ อืม ก็จะคล้ายๆยุนหลังนั่นเองนะครับ ส่วนความกลัวนี่ก็เป็นเมื่อถูกเอฟเฟกต์ความ ความกลัวไม่สามารถชาร์จโล่หรือซื้อต่อพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ คงอยู่สาม turn นะครับ และจำนวน turn จะลดลงเมื่อ turn ของฉันนะครับ โอเคดู skill ที่สองนะครับ เมื่อก่อสร้างสามคัน โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปตำแหน่งที่ยืนนะครับ ส่วนตัวตำนานจะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อไม่แสดงผลเติบโตทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือบวกทีละ สิบ ก็ ห้าสิบ หกสิบ ไปเรื่อยนะครับ จนกว่าจะติดนะครับ และเมื่อก่อสร้างโดยตรงหรือก่อสร้างอัตโนมัติ โอกาส เจ็ดสิบห้า ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ โลกมืดนะครับ ก็น่าจะคล้ายๆยุนลังแหละครับ skill นี้นะครับ และเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่สูงสุด สองขั้นนะครับ ตัวตำนานก็ ห้าสิบห้า เท่ากันนะครับ ผมก็จะลองจัดเซตนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือ มีหมวกป้องกันนะครับ แล้วก็ แกนแม่เหล็กกักขังนะครับ แล้วก็เป็นหลุมดำนะครับ ถุงมือไททันนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้เอาไว้กันตายนะครับ เจ็ตแพดโล่นะครับ ส่วน buff ของเขาก็คือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark โอกาส สี่สิบห้า สร้าง landmark เพิ่มนะครับ ก็คือเมืองผุดนั่นเองนะครับ ก็คือโดนราชา ก๊อปปี้นะครับ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้าม ย้ายทันทีสองครั้งโอกาส สองครั้ง ในหนึ่ง turn โอกาส แปดสิบ ย้ายไปยัง คือส่งฝ่ายตรงข้ามไปยังเกาะร้างนั่นเองนะครับ สองครั้ง ก็เหมือนโดนที่ถูกในประเทศนะครับ ก็เป็นสองจี้มารวมกันนะ คือโดนก๊อปปี้กับโดนที่ถูกในประเทศนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ หน้าโหดมากครับ ผมก็ใช้เป็นแผนที่อารีนาแล้วกันนะครับ ก็ถือเป็นตัวที่โหดอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ ชอบเลยครับ เพราะเป็นตัวผู้ชายนะครับ ดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่เจอกับเรานะครับ โอ้โห เจอตัวเดียวกันนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไม่รู้ว่าสองเออสองตัวจะอยู่ถ้ำเดียวด้วยกันได้หรือเปล่านะครับ
สู่อารีนา
ก็เป็นตัว อีโว เหมือนกันนะครับ สิบสองไปก่อนแล้วกันนะครับ
Double สิบสอง เลือก action พิเศษ
เคลื่อนย้ายในแถวครับ
ที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
อ๋อ ใช่ เหมือนตัว ดาร์ก ทีน่านั่นแหละครับ คล้ายๆกันเลย
เก้า
คล้ายๆกันเลยครับ โลกมืด อืม เข้าใจแล้วครับ
Double สิบ สี่ ตาฉันแล้ว
สิบสองไว้ก่อนนะครับ
Double สิบสอง
นี่ครับ เมื่อตก
สร้างแลนด์มาร์ค
คุณชินฉันก็จะสร้างโล่สองครั้งนะครับ โหด ถือว่าโหดเลยครับตัวนี้ แล้วก็เลือกย้ายนะครับ ปึ๊บ ดูดเข้ามา
สร้างแลนด์มาร์ค
เขามีหมวกป้องกันนะครับ
ตาฉันแล้ว
ผมจะทอยเจ็ดนะกันนะครับ เพื่อจะดูดเขานะครับ
เจ็ด
เราจะทำลายหมวกป้องกันเขาก่อนนะครับ
การเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ตอนนี้หมวกป้องกันเขาหมดแล้วนะครับ
สี่
เขาจะเตะแล้วนะครับ เรามีโล่สองชั้นนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่เมืองเราผุดนะครับ
ตาฉันแล้ว
นี่เมืองเราผุดนะครับ ไม่ห้าก็เจ็ดครับ จังหวะนี้จะได้ไหมครับ โอ้โห ออกเก้า
เก้า ตาฉันแล้ว
เราจะทอยสี่เพื่อขังเขานะครับ
สี่ ไม่นะ เป้าหมาย
โอ้เราไม่สามารถซื้อต่อได้
ออปชั่นพิเศษ
เคลื่อนย้ายในแถว
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย ไม่นะ
โอ้โห มันเป็นรูปหัวกะโหลกแสดงว่าเราโดนซื้อต่อนะ ซื้อต่อไม่ได้นะครับ เราไม่ซื้อก็ได้ครับ เราสร้างเอาใหม่ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
จังหวะนี้ต้องดูดเข้ามาแล้วครับ ตัดการ์ดไปครับ
ยอด
ใจเขาสู้ครับ เยี่ยมมาก
Double สิบสอง Double สี่ สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ผมจะทอยหกนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ
หก
โอเคได้นะครับ งง ไปตรงนี้แล้วกันนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อ อันนี้เป็น skill สร้าง landmark อัตโนมัตินะครับ
เจ๋งอะ Double สอง Double แปด เชิญพักผ่อนในห้องพัก สาม ตาฉันแล้ว
ไม่สี่ก็หกแล้วครับ จังหวะนี้ครับ
สี่
โอ้โห หลุมดำไม่ออกนะครับ อ้าว
แปด
โอ้โห โดนเตะ ดีนะระวังหลุมตรงนั้นนะครับ เราเป็นเจ็ดแล้วกันนะครับ
หก
โอเค ตกหกไม่เป็นไรครับ
สี่ เจ๋งอะ
ถึงก็ต้องขายเมืองเลยนะครับ
สอง
อืม จังหวะนี้ต้องดูดเข้ามาแล้วครับ ดูดเข้ามา จังหวะนี้ต้องดูดเข้ามาแล้ว น่าจะไม่เหลือนะครับ จังหวะนี้ เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ เอ้า
สอง สิบสอง
ไม่รู้ว่า skill แรกหนาครับ งงเลยครับ
เก้า
โอ้โห โดนเตะอีกแล้วครับ โอ้โห งงเลยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห เรียก
ป้องกันนะ
ไม่ใช้แล้วกันครับ
ไม่นะตาฉันแล้ว
จังหวะนี้ต้องเอาคืนครับ
สามใช้การป้องกันนะใช้การป้องกันไม่นะ
เอ้า อะไรวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
งงไปเลย โอ้โห กู้ไปครับ
ไม่
จังหวะ จะชนะอยู่แล้วครับ งงครับ
เจ็ด ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองไหมครับ
Double สอง ฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
ทอยสามแล้วกันนะครับ
สาม ฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ยกเลิกไปครับ
สร้างแลนด์มาร์ค สุดยอด สิบ
โอ้โห โดนเตะ น่าจะไม่รอด
ตาฉันแล้วไม่นะ
โอ้โห แพ้ งงกับ skill ครับ
เกือบชนะแล้วเชียว
ว่าแล้วเราต้องมีแพ้ชนะครับ โอเคเป็นเกมสองนะครับ เจอตัวเดียวกันงงเลยครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ยังงงกับ skill นะครับ ไม่รู้ว่ามัน skill อะไรมั่งนะครับ
Double หก สร้างแลนด์มาร์ค สิบ
สิบสองไปก่อนครับ
Double สิบสอง ฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
เจ็ดครับ
เจ็ด
กลับมาเมืองตัวเองก่อนนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค สิบ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองสิบสองไหมครับ
เก้า มาถึงการ์ดโรบอท เจ็ด เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว เป้าหมาย
กลับมาที่เมือง ก่อนนะครับ โอ้โห หลุมดำไม่ออกอะไรเลย
แปด เชิญพักผ่อนในห้องพัก เปิดพิธีมอบรางวัล ห้า ยอด
โอเค เขาก็ล้มละลายไปนะครับ
ฮ่าฮ่าฉันคือ
ก็ถือว่าโหดอยู่นะครับตัวนี้ แต่เราก็ยังงงกับ skill เขาอยู่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าโหดนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม